มาคมไซพัฒน์เราได้ ร่วมกันกับทางคณะนะครับในการออกแบบไว้ก็จะเป็นในตัวหลักสูตรการวิเคราะห์ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในตำแหน่งที่เรียกกันคุ้นหูหน่อยก็จะเป็นตัว Cyber Security Analyst นะครับหรือว่า ในเรื่องของตัวแบบเป็นนักวิเคราะห์ หรือว่าดูอะไรต่างๆภัยคุกคามตรวจสอบภัยคุกคามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะครับเป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะครับของน้องๆนะครับที่จบ ไปแล้วก็ทำงานในสาย ไอ ที นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยพอในกลุ่มภาคอุตสาหกรรมบางทีเวลา พี่ๆที่ฟังอยู่ฟังแล้วแบบบางทีเวลาเราจะไปสื่อสารกับกลุ่มในพื้นที่เรานะครับ ตำแหน่ง Cyber Security Analyst เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่องค์กรใหญ่ ก็อาจจะไม่มีตำแหน่งนี้แยกออกมา แต่ถ้าเป็นองค์กรขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยหรือไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะไปอยู่ในตำแหน่ง ไอ ที นะครับไม่ว่าจะเป็น System Engineer ไอ ที Support หรือว่า ไอ ที Manager นะครับหรือว่า Supervisor หรือเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ที่ดูแลระบบเครือข่ายของท่านอยู่นะครับเขาต้องมี skill นี้เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ย skill เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะทำอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เน้นหรือว่าไม่ได้เอามาตรฐานนะครับเข้ามาบังคับมากนักนะครับ โดยโดยหลักแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้ทำไมช่วงนี้ถึง มีความต้องการสูงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งทางด้านดิจิทัลเนี่ยมีความต้องการสูงในทุกตำแหน่งถ้าเขามีความสามารถนะครับคำว่าความสามารถคือไม่ใช่แค่เรียนจบปริญญาหรือว่าเรียนจบวุฒิต่างๆมาแต่มีความสามารถมีทักษะมี competency ตามอาชีพที่เขาควรจะทำได้ ถ้าเกิดเขาทำได้แบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับการที่เขาจะได้งานหรือว่าได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากนะครับในปัจจุบันนะครับเพราะทุกองค์กรในปัจจุบันตั้งแต่เราผ่านวิกฤตโควิดอันหนักหน่วงมาเนี่ยนะครับทุกองค์กรขับเคลื่อนพยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นดิจิทัลโดยทั้งสิ้นนะครับรวมถึงภาคโรงงานอุตสาหกรรมด้วยเช่นกันนะครับไอ้ตำแหน่งนี้เนี่ย เขาก็เปรียบเสมือนรปภที่จะคอยมอนิเตอร์นะครับไอ้ไอ้ค่าต่างๆที่มันวิ่งอยู่ในโลกของเครือข่ายนะครับว่ามันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นทักษะหนึ่งที่อยู่ใน ไอ ที Support หรือว่าอยู่ในทางเจ้าหน้าที่ ไอ ที ของโรงงานด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอะไรครับ ตัวมอนิเตอร์เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเราจะตรวจสอบได้ไงว่ามันมีความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเนี่ยในทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเราก็จะดูจาก log ครับหรือว่าเราเรียกว่าก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากระบบต่างๆยกตัวอย่างเช่นเรามีระบบ เอช อาร์ ระบบเงินเดือนใช่ไหมครับเรามีระบบ อี อาร์ พี นะครับเรามีระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับเรามีระบบ Plant Plant Preventive Maintenance ต่างๆนะครับหรือว่าเรามีค่า Event Log จากลายการผลิตต่างๆจาก พี แอล ซี นะครับจาก SCADA ต่างๆที่ไหลเข้ามาเนี่ยนะครับไอข้อมูลเหล่านี้เป็น Data ที่อยู่ในรูปแบบของดิจิทัลนะครับและในทุกอุปกรณ์นะครับที่เป็นดิจิทัลเนี่ยมันจะมี Event Log บอกว่า เขาเนี่ยอยู่ในสถานะที่ปกติหรือไม่ปกตินะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าโดยทั่วไปก็จะมักจะไม่ได้ไปมอนิเตอร์กันนะครับก็จะมามอนิเตอร์กันตอนที่มัน หยุดทำงานไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอันหนึ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำนะครับให้ skill ตรงนี้หรือว่าทักษะตรงนี้เกิดขึ้นนะครับกับน้องๆนะครับในฝ่ายการปฏิบัติงานเนี่ยมี skill ในการที่จะ monitor log ต่างๆนะครับทีนี้ log ในแต่ละประเภทเนี่ยเวลาเขามอนิเตอร์แล้วเนี่ย มันอันไหนมันคือปลอดภัยอันไหนไม่ปลอดภัยอ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันด้วยนะครับพอมันเกิดความไม่ปลอดภัยหรือว่ามันเกิดช่องโหว่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะจัดการช่องโหว่มันยังไงช่องโหว่ถ้าพูดง่ายๆสื่อสารง่ายๆเหมือน ทุกท่านมีบ้านนะครับบ้านเราเนี่ยเวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็ต้องปิดประตูปิดหน้าต่างล็อกกลอนอะไรใช่ไหมครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะจัดการล็อกกลอนอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกโจรมิจฉาชีพมันก็ต้องหาช่อง ที่เข้ามาในบ้านเราให้ง่ายที่สุดใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทางหลังคาบ้างการทุบกระจกบ้างการสะเดาะกุญแจอะไรต่างๆบ้างเช่นกันครับ ในทางคอมพิวเตอร์นะครับเหมือนกันครับช่องโหว่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากระบบที่มีการเชื่อมต่อเครือข่าย ช่องโหว่ตรงนี้เกิดขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นจากโน้ตบุ๊กนะครับจากคอมพิวเตอร์จากสมาร์ทโฟนนะครับจากอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆที่เชื่อมต่ออยู่ในระบบเครือข่ายนะครับตรงนี้เกิดช่องโหว่ได้โดยทั้งสิ้นนะครับเราจะสามารถที่จะสแกนและปิดช่องโหว่ได้อย่างไรนะครับตรงนี้ในหลักสูตรก็จะมีในเรื่องของการ ทั้งเรียนทั้งทางภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะครับ ในส่วนของภาคปฏิบัติเนี่ยทางสมาคมเองเนี่ยเราก็มีตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นทางเขาเรียกว่าเป็น virtual lab นะครับ virtual lab ก็คือว่าจากที่เขาเคยต้องมาทดลองต่อเครื่องจริงๆนะครับเป็นกล่องจริงๆอะไรแบบนี้นะครับก็มาลองที่เป็น lab ที่อยู่บนบนคลาวด์นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้การที่จะจัดอบรมเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างสะดวกแล้วก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราต้องมาซื้ออุปกรณ์อะไรเนี่ยในฝั่งของทางไซเบอร์เนี่ยอุปกรณ์จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับอาจจะไม่คุ้มค่านะครับเราเลยมองว่าการเตรียม lab ที่อยู่บนทาง Virtual Lab เนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดอบรมได้หลากหลายนะครับไม่ต้องมาขนย้ายอะไรต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับพอเราเจอภัยคุกคามอะไรแล้วนะครับเราต้องตอบสนองมันยังไงคำว่าตอบสนองในที่นี้คือเราจัดการกับภัยที่เกิดขึ้นยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอาแบบภัยง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเราเจอวิกฤตว่าน้ำกำลังจะท่วมโรงงาน หรือว่าน้ำกำลังจะท่วมออฟฟิศเราเนี่ยนะครับไอ้ตัวตัวระบบตัวระบบห้องเครือข่ายเราหรือว่าแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวที่เป็นเครื่องแม่ข่ายที่ตั้งอยู่ในออฟฟิศเราเนี่ยเราจะจัดการมันยังไง หรือมีเครื่องในออฟฟิศเราเนี่ยโดนไวรัสนะครับเครื่องผู้บริหารโดนไวรัสเราจะจัดการยังไงนะครับอะไรแบบนี้นะครับเราก็ต้องอมีเขาเรียกว่าถ้าในทางทางทางภาษาทางเทคนิคหน่อยนะครับเพราะว่ามีการซ้อมมือนิดนึงนะครับเหมือนเวลาเราซ้อมหนีไฟใช่ไหมครับถ้าเกิดมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราจะวิ่งถูกใช่ไหมครับว่าทางหนีไฟประตูหนีไฟมันอยู่ตรงไหนมันต้องวิ่งกี่ชั้นอะไรยังไงพวกนี้นะครับเราก็จะมีสติพอที่จะระลึกได้ว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหนเช่นกันครับ ถ้าท่านโดนโจมตีทางไซเบอร์ขึ้นมาแล้วท่านไม่เคยซ้อมเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าวิ่งเป็นหนูติดจั่นอยู่ในองค์กรเลยครับทำอะไรไม่ถูกถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็น ไอ ที ที่มีความเชี่ยวชาญก็ตาม สิ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเกิดท่านไม่มีการซ้อม ท่านจะไปไม่ถูกง่ายๆว่าท่านไม่มีคู่มือไม่มี guideline ท่านต้องมี guideline ว่าถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่เราต้องทำอย่างไรติดต่อใครใครต้องเป็นคนให้ข่าวใครต้องเป็นคนแถลงอะไรแบบนี้ต้องมีขั้นตอนในการจัดเตรียมนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการประเมินนะครับว่าโอเคทางผู้เข้าอบรมเนี่ยนะครับมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอย่างที่ได้เรียนทุกท่านตอนต้นนะครับในตัวหลักสูตรการวิเคราะห์ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยมีการทฤษฎีครึ่งหนึ่งนะครับปฏิบัติครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็สิบแปดชั่วโมงนะครับก็คือแบ่งอย่างละเก้าชั่วโมงเก้าชั่วโมงที่เป็นปฏิบัติเก้าชั่วโมงที่เป็นทฤษฎีนะครับน้องๆที่เข้าอบรมตรงนี้เนี่ยก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานนะครับความรู้ทางด้านเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับก็มีทักษะภาษาอังกฤษในระดับก็พอที่จะอ่านอะไรภาษาอังกฤษได้บ้างนะครับเพราะว่าศัพท์ทางด้านคอมพิวเตอร์หรือว่าทางด้าน ไอ ที เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็อ่านที่เป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์จะง่ายกว่านะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวสองหลักสูตรนะครับที่ทางสมาคมได้ร่วมกับทาง MISDA นะครับดำเนินการขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่าทางพี่ๆมีสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ